อ่ะอย่างเข็นครก
ขึ้นภูเขาไง
เหนื่อยเหนื่อย คนเข็นครกก็ต้องเหนื่อยไงตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำอะไรอะ
ละลายหาป้ามึงเหรอตำน้ำพริกเผ็ดไหมถามว่าเดี๋ยวเผ็ดไหมเราไม่กินเผ็ดไง มือไม่พาย
สบายใจจัง
อย่าเอาเท้าลาน้ำนี่เห็นไหมเองเนี่ยไม่ได้เรียนภาษาไทยไง
อ๋อครับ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 
ดีนะมาแต่เช้าดีแล้วจะได้เคลียร์อะไรง่ายๆหน่อย
ครับ
โตขึ้นเยอะเลยนะ
เนี่ย
คือเอง หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ครับ
เองมาโรงเรียนนี้เองก็ หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีครับ
ครับครู
ได้ละ
ก็ต้อง
เอาหวัดดีเอาหวัดดีจ้าหวัดดี ไปเดี๋ยว
ฮะ
มีอีกไหม ดูก่อน เดี๋ยวมันจะเยอะไงรับไหว้ไม่ทันถ้าจะหมดแล้วไหนมาละ
ก็ ขอบคุณครูมากนะครับที่เป็นธุระแทนคุณพ่อ
พ่อเองกับครูเนี่ยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมาแล้ว
ครับ
เรียนจบมาด้วยกันแต่บังเอิญพ่อเองมันเขาชอบสายการเมืองไงครูก็เลยแบบไม่ชอบครูชอบ
ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไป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  เฮ้ยครูว่าเองกับครูไปคุยกันในส้วมเนี่ยไหมฮะ
โรงเรียนที่นี่มีนักเรียนกี่คนนะครับทำไมหน้าซ้ำๆเลย แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณครูมากๆนะครับที่เป็นธุระแทนคุณพ่อ
นี่ ถึงพ่อเองจะเป็นอบตนะฉันเป็นครูแต่ว่า เราก็เป็นเพื่อนกันแหละรักกันตลอดช่วยเหลือกันทุกอย่างและยิ่งเองเป็นลูกของไอชูมันด้วยนะครูไม่ปฏิเสธในการช่วยเหลือ
สุดยอดครับครูครับต้องอย่างนี้แหละครับเป็นเพื่อนรักกันนะครับมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ถูกต้องเหมือนนางสุภาษิตไทยเขาบอกเอาไว้ไงเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายก็ไปงานศพมัน
ตายหายากไม่ใช่เหรอครับ
หาไม่ยากอยู่วัดใกล้ๆบ้านนี่แหละวัดไหนสักวัดต้องเจอเพื่อนเราถ้าเพื่อนเรามันตายไง
อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหมสุภาษิตเขาจะมีบอกไว้เรียบร้อย
อ่ะฮะ
อ่ะอย่างเข็นครก
ขึ้นภูเขาไง
เหนื่อยเหนื่อย คนเข็นครกก็ต้องเหนื่อยไงตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำอะไรอะ
ละลายหาป้ามึงเหรอตำน้ำพริกเผ็ดไหมถามว่าเดี๋ยวเผ็ดไหมเราไม่กินเผ็ดไง มือไม่พาย
สบายใจจัง
อย่าเอาเท้าลาน้ำนี่เห็นไหมเองเนี่ยไม่ได้เรียนภาษาไทยไง
อ๋อครับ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 
เอ้ยเอางี้
ผมเริ่มเครียดแล้วนะครู
อ่ะนี่ใจเย็นโรงเรียนเราอะมันไม่เครียดหรอกแต่เองอยู่กับครูนานๆเองจะเครียดหนักกว่านี้นี่เห็นตึกนู้นไหม
อ๋อ ครับ
เด็กปีหนึ่งไปตึกนู้นเลยแต่ของเองเนี่ยนะขึ้นชั้นสองไป
ครับ ทั้งสองแล้วครับ
เราไปดูตามหน้าห้องอะห้องไหนมีชื่อเอง
ครับ
นั่นแหละอยู่ห้องนั้น
อ๋อโอเค
แต่ครูไปเคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ได้ครับครู
นะตั้งใจเรียน
ขอบคุณครับ
ฝากบอกพ่อเลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นที่บ้าน
ครับครู
นะ
ครับ
เอามาดีมาดีจ้าไอ้นี่เองนี่3 รอบมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเด็กนี่เขาขยันอ่ะโชคดี
ไปก่อนครับครูครับ
เดี๋ยวนี่ไก่งามเพราะขน
ฮะ คนงามเพราะถอนผ้า
สวัสดีนะโอ้มาช่วงไก่งามพอดีนะโชคดีโชคดี
ใช่ไหม
ไปเล่นตึกนู้นเลย
อันนี้ผมเคยจำได้ต้องนั่งถอนผ้าและถอนขนใช่ไหม
ได้หมดได้หมด
อ่า
เอามาดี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 โอ้มึงนี่มาหลายรอบเลยนะ แม่เด็กนักเรียนสมัยนี้นะ